ลูกชาวเลซีฟู้ดลำลูกกาคลองห้านะครับ นี่บรรยากาศในร้านเขาก็สไตล์ลูกชาวเลเนาะ แล้วก็เป็นพวกอาหารสดๆ พวกอาหารทะเล กุ้งหอยปูปลาที่เขาแบบว่ามีอยู่ข้างนอกนะคะ ก็สามารถสั่งได้ ก็ส่วนมากขายเป็นเป็นโล โลครึ่งโล อืม เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน แต่ก็คือสดแน่นอนอะเพราะว่าเป็น อันนี้เป็นกุ้งหัวแก้วนะครับ นี่จะออกมาเป็นไข่แดงเค็มแบบนี้เลย
เฮ้ย
เอ้ย
เอาไข่เค็มไปใส่หรือเปล่า
เออ แล้วมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นกุ้งแบบหัวมันเยิ้ม
อ๋อไอ
ที่เรากินทั่วไปหัวมันเยิ้มแล้วมันจะใส่ชีสไงอันนั้นจะเป็นอีกแบบหนึ่งเออไม่เหมือนกันนะแต่หัวมันเยิ้มจะแพงกว่านะราคาอันนี้ครึ่งโลสองร้อยห้าสิบ
อื ม
ไอ้นั่นน่า
อันนี้ปลาหมึกหอมหมึกหอมเผาอันนี้คือตัวเดียวใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มากนะใหญ่มากถือว่าคุ้มนะ
โอ้ได้เยอะ สองร้อยห้าสิบใช่ไหม
ใช่ไม่ถึงสองร้อยสามสิบมันประมาณ
พูดถึงก็ไม่แพงนะเออก็โอเคนะเพราะว่ามันตัวใหญ่
อันนี้ก็สองร้อยสามสิบ นี่ทุกคนดูกุ้ง
อืมได้มาทั้งตัวโอ้โหดูกุ้งก็แน่นนะ ชิมชิมชิม
น้ำจิ้มอร่อยนะแต่สีมันอาจจะดู
เออแต่สีดูแบบไม่ไม่เหมือน
ไม่สวย สีไม่สวยแต่อร่อยดี
แต่ว่ามันแซ่บเนาะ
อืมอืม อืม
อันนี้เราลองกินกุ้ง
สดเด้งดึงโอ้โหมีหนุ่มแกะกุ้งให้ด้วยอ่ะอื
เนื้อไหลชู
ม ขอบคุณครับปูมาแล้ว
เฮ้ยนี่คือปู
ปูไซส์ใหญ่ สองตัวนี
อืมนี่ครึ่งโลเอ่งนะ
ครึ่งโล
เฮ้ยแต่ตัวมันใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่นี่มันเป็นไซส์ใหญ่เนี่ยไง
อื
ครึ่งโลสี่ร้อยห้าสิบอืมเป็นตัวใหญ่นะ
ม อืม
น่ากิน ของเขาสดสดอร่อยอร่อย
เอาแม่ชิมกล้ามปูก่อนเลย
มา เราต้องกันเชียงก่อนกันเชียง
เออ
อุ้ย โอ้ กระเด็น
อุ้ยดูเนื้อเยอะมากเลยอะแสดงว่าปูก็สดเหรอ
อุ้ยเนื้อเด้งดึง
อืม กินเพียวๆก่อนอ่า
อืมสดหวานอร่อย มาลองกันนะครับลูกชาวเลซีฟู้ดลำลูกกาคลองห้า
อืม เฮ้ยสดจริงๆนะพูดถึงก็สดทุกอย่างเลยนะโอเคเลย
อืม
อย่าลืมมาแวะกินกันนะครับ